สวัสดีค่ะ พบกับเพจขอขอ Review วันนี้ขอขอจะไปตามหาปลาทูหน้างอคอหักกันจ้า ตอนนี้นะคะขอขออยู่ที่นี่เลยค่ะ ตลาดสดแม่กลองนะคะ ขอขอมาไหว้พระแล้วก็เลยแวะมาที่นี่ตามคำบัญชาของหม่อมแม่นะคะ หม่อมแม่ก็อยากมานะจ๊ะทุกคนอ่ะสวัสดีทักทายกันหน่อย คนก็เยอะคนก็แยะนะจ๊ะภายในนั้นก็จะมีของขายเต็มไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของสดกุ้งสดปลาหมึกสดปลาสดโอ้ยเยอะไปหมดของแห้งก็เยอะ โอ้โห ดูนี่สิคะ ตัวใหญ่มาก แต่ที่เราตามหานั่นก็คือปลาทูหน้างอคอหัก signature ของเขาและเราก็เจอราคาก็ไม่แพง ตัวก็ใหญ่มากมาหือมาเดินไปเดินมาเจอนักร้องค่ะ คุณต้อยหมวกแดงไม่ใช่นะคะนั่นแม่ดิฉันค่ะอ่ะและนี่ค่ะปูค่ะอู้ยตัวใหญ่กุ้งก็ตัวใหญ่จริงๆนะแกใหญ่มากโอ้ปูเยอะปูแยะนะคะ ปูหนีบอีปิแล้วนะคะอ่ะเดินไปเดินมาก็ไปเจอโซนที่เป็นกุ้งหวงกุ้งหวานนะคะ ติดใจมากแต่ไม่ได้ติดใจอันนี้ ติดใจคนนี้จ้าไปดูกันเลย
แต่ดูแม่ค้าหน่อยแล้วไหนแม่ค้าขายหน่อยสิคะ
ดูก่อนได้นะคะ ดูหอมทูมันทูซาเตียหอยปังเป็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
น้องนี่คืออนาคตไกลนะลูกนะ โอ้ยสุดๆ ขายดีมากมีทั้งมะนงมะนาวมีพริก มีกุ้งห้องกุ้งแห้ง ของแห้งของสดปลาอินทรงอินทรีเยอะละลานตาใครอยากจะมาเนี่ยต้องมาเองนะคะเพราะของเขาเยอะจริงๆ ช่วยแม่ค้าแม่ขายกันหน่อยเนาะเออเขาบอกเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะจ๊ะทุกคนนะอ่ะเดินออกมาด้านนอกก็จะได้เห็นบรรยากาศของแบบว่า ความเป็น signature ของตลาดแม่กลองนะจ๊ะก็คือจะแบบมีหอยวงหอยหวานนะคะ ความเป็นคลินิกเอ๊ะเกี่ยวอะไรวะเฮ้ยอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายแผงแบบว่าของท่งของทอดนะคะ แล้วก็จะมีแบบว่าปลาทุ่งปลาทูปลาตักห้องตักแห้งโอ้ยเยอะไปหมดขอก็คือไม่ได้อะไรเลยนะคะ แต่คนข้างหน้านี่หิ้วเต็มสองไม้สองมือก็งงเหมือนกันเนาะแต่ว่าวันนี้ต้องกลับก่อนนะจ๊ะเพราะว่าวันที่ขอไปก็คือฝนตกจ้ะแม่ไว้วันหลังเราจะมาใหม่นะ ตลาดแม่กลองบ๊ายบาย จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวของขอขอนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจของเรากันต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ